สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ นี่ครับ เซฟกระทะฮั่วครับ ไปทำงานเป๋นเซฟอยู่ตี้ประเทศเกาหลีมาประมาณ 65 ปี๋นะครับ จ๋นอายุ 50 ปิ๊กมาบ้านเฮาครับ อันดับแรกครับ เฮาต้องหั่นบะเขือหรือว่าสับบะเขือก่อนนะครับ ทุกอย่างต้องสะอาดถูกหลักอนามัยนะครับ นี่ครับ ดูก๋านสับนะครับ นี่ต้องถูกหลักอนามัยนะครับ ต้องเน้นความสะอาดครับ แล้วเฮาก็ตุ๊บหอมกระเทียมนะครับ หอมบัว หอมขาว หอมแดง นี่ครับ เตรียมพร้อมครับ นะครับ ความสะอาดต้องมาก่อนครับ เมนูผัดบะเขือใส่ไข่ เมนูเด็ดตี้หลายๆ ท่านยังบ่เกยกิ๋น แปลกพิสดารครับ มีตี้นี่ตี้เดียวครับ วันนี้นับว่าเป๋นโชคดีของท่านตี้ท่านได้เข้ามาดูเซฟกระทะฮั่วครับ นี่ แล้วเฮาก็เอาหอมตี้เฮาซอยตะกี้นะครับ ใส่ลงไป ตอนนี้กระทะก็เริ่มฮ้อนแล้วครับ นี่ครับ แล้วเฮาก็คั่วนะครับ โอ้ พอนี้ครับ แล้วไข่นะครับ เฮาต้องใส่ไข่ตวย ไข่สองฟองครับ เอาไข่อยู่ไหน อ๋อ ไข่อยู่นี่เองครับ นี่ครับ จะหื้อดีต้องไข่สองแก่นนะครับ นี่ครับ ใส่ไข่เข้าไปครับ อุ้ย นี่ครับ ใส่บะเขือเข้าไปครับ นี่ผักกาดปลูกเองนะครับ สดๆ ใส่เข้าไปครับ นี่ บะเขือส้มบ่ต้องใส่ครับ เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะครับ ที่สำคัญนะครับ เน้นความสะอาดเป็นหลักครับ โอ้โห เอฟซีครับ อื้อหือ ที่สำคัญลืมบ่ได้ครับ ผงนัวครับ ผงนัว ผงนัวใส่เข้าไปครับ เอฟซีครับ ประมาณนี้นะครับ บ่หลายเต้าใดครับ นี่ ตามด้วยน้ำป๋าครับ อย่าใส่เยอะนะครับ น้ำป๋าถ้าใส่เยอะมันจะเค็ม กินน้ำป๋าเยอะเป็นอันตรายต่อไตนะครับ กินมาพอดีครับ แล้วก็น้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาร้านี่เติมไปนิดหน่อยนะครับ น้ำปลาร้าที่เติมไปนิดหน่อยพอ อย่าใส่เยอะนะครับ นี่นะครับ นี่ อันนี้คือน้ำหอมดองนะครับ ใส่น้ำหอมดองไปเพิ่มความหวานนะครับ เป็นเมนูเด็ดที่ยังท่านใดก็อาจจะยังบ่เคยกินกำเตื้อนะครับ ลองดูนะครับ แล้วท่านจะรู้ว่า อื้อหือ เมนูนี้ แล้วท่านจะต้องชื่นชอบครับ ใส่ซีอิ๊วขาวเข้าไปนิดหน่อยครับ ตอนนี้ก็คือรอมันเดือดอย่างเดียวครับ อย่าใส่เยอะนะครับ กินเค็มบ่ดีนะครับ อันตรายต่อไตครับ นะครับ เดี๋ยวสุดท้ายแล้วเราจะต้องโรยด้วยพริกขั่วนะครับ วันนี้เซฟกระทะฮั่วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ขอชิมก่อนเนอะ ชิมดู ชิมดู ครับ เดี๋ยวรอมันเดือดสักครู่นะครับ ใส่พริกแห้งลงไปครับ โรยด้วยพริกแห้งครับ สูตรเด็ดมาอยู่ที่ตรงพริกแห้งนี่ครับ รับรองครับ สูตรนี้เด็ดครับ นี่ครับ FC ดูหน้าตาครับ และเดี๋ยวเราจะได้ตักเสิร์ฟพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะได้กินแล้วครับ FC ตอนนี้น้ำเดือดแล้วครับ สุกเรียบร้อยครับ พร้อมเสิร์ฟครับ กินด้วยกันครับ ลำแน่นอนครับ อะละละละ ฮ้อน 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 อะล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 ะ
โอ้ เหงาต๋าย